ณวันประลองดาบจริง ผู้สมัครเข้าร่วมการแข่งขันต่างก็ทยอยเดินเข้ามาในลานประลอง เลวานก็คือหนึ่งในนั้นด้วยเช่นกัน เตรียมตัวไว้ให้ดีละวินเซนต์ วันนี้ฉันจะเอาชนะแกให้ได้ เอ๊ะ คนคนนั้นคือ ไม่จริงใช่ไหม เขาคือท่านผู้นำตระกูล เขาคงมาที่นี่เพื่อดูดาวรุ่งของตระกูลอย่างฉันสินะ นี่แหละคือโอกาสที่ฉันจะได้เหยียบย่ำแกต่อหน้าท่านผู้นำ งานประลองดาบจริงได้เริ่มขึ้นแล้ว ไอ้พวกน่ารำคาญ รีบๆตายไปซะ อย่าได้มั่นใจไปหน่อยเลย แค่สะกิดเองวะ อย่างแกโจมตีคุณสมบัติกายเหล็กของฉันไม่เข้าหรอกเว้ย เยี่ยมมากเลวาน สมแล้วที่เรียกว่าดาวรุ่งแห่งตระกูล ยังเด็กอยู่เลยแท้ๆ แต่ไปถึงระดับ2ดาวได้แล้ว ความสามารถด้านการป้องกันเองก็สุดยอด การต่อสู้ครั้งนี้คงได้ผู้ชนะแล้วล่ะ ถ้าหากเทียบกับเมื่อ 500 ปีก่อนพวกเขาล้วนเป็นอัจฉริยะยอดเยี่ยมจริงๆ แต่ว่าพวกเขาแทบไม่มีชั้นเชิงในการต่อสู้เลย พลังส่วนใหญ่ก็มาจากคุณสมบัติ ฉันมองไม่เห็นแม้แต่ประสบการณ์การต่อสู้ในการเคลื่อนไหวของพวกเขาเลย ไม่ต่างจากหุ่นเชิดที่เต้นอยู่บนกระดานคำตอบ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงใช้แค่คุณสมบัติในการโจมตีอย่างเปิดเผย ผู้ชนะได้แก่เลวานอเดนกา วินเซนต์ ฉันนับถือที่แกยังไม่วิ่งหนีไปนะ รีบๆไต่ขึ้นมาล่ะ ฉันจะรอแกอยู่ตรงนี้ การประลองยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆ เลวานอเดนกาสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ทั้งหมด และกลายเป็นผู้ชนะในการประลองดาบจริงครั้งนี้ ยุติการต่อสู้ ผู้ชนะได้แก่ เลวานอเดนกา ในที่สุดก็จบสักที ผมเลวานอเดนกาเอาชนะผู้ประลองทุกคนแล้ว ตามกฎของตระกูล ผู้เข้ารอบคนสุดท้ายสามารถท้าสู้กับทายาทของตระกูลหลัก ผมขอท้าวินเซนต์อเดนกา ฉันรับคำท้า ฉันซีลอนจากหน่วยดาบขาวจะทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสิน ทั้งสองเตรียมพร้อม เดี๋ยวก่อน ฉันมีเงื่อนไข วิลสัน ได้ครับนายน้อย ฉันจะใช้แค่ดาบไม้และแขนซ้ายในการต่อสู้กับนาย แล้วก็ฉันจะเปิดโอกาสให้นายได้โจมตีฉันก่อน3ครั้ง โดยที่ฉันจะไม่ขยับเลยแม้แต่ก้าวเดียว พูดเรื่องอะไรนะกำลังล้อเล่นอยู่หรือไง ดูเหมือนว่าเขาจะมั่นใจมากเลยนะ ฉันก็เคยได้ยินข่าวลือมาบ้าง แต่ดูเหมือนว่าเขาจะบ้าจริงๆ ก็คงงั้นแหละ เขาบ้าไปแล้วแน่ๆ คุณชายวินเซนต์ไม่มีศิลปะในการต่อสู้เลยไม่ใช่เหรอ ทายาทสายหลักนี่อวดดีกันจริงๆเลยนะ วินเซนต์นี่แกทำบ้าอะไร ตั้งใจจะเยาะเย้ยฉันงั้นเหรอ ท่านผู้นำตระกูลที่คุณชายวินเซนต์ทำแบบนี้ก็เพื่อใช้เป็นข้ออ้างในตอนแพ้นะครับ ไม่เป็นไร ฉันอนุญาต ครับท่านผู้นำตระกูล วินเซนต์จงพิสูจน์คำพูดนั้นด้วยการกระทำซะ แน่นอนครับท่านผู้นำตระกูล ถ้างั้นการต่อสู้ระหว่างทายาทสายหลักและทายาทสายรอง เริ่มได้ เข้ามาวินเซนต์ก็บอกไปแล้วนี่ว่าให้นายโจมตีก่อน3ครั้ง ถ้างั้นแกก็ตายไปซะเถอะ มาดูกันว่าแกจะอวดดีได้นานแค่ไหนยา การโจมตีแรกมีโอกาสสูงมากที่เขาจะแทง แค่เบี่ยงตัวหลบก็พอ ยังไงซะก็เป็นแค่การแทงหลอกๆ ของจริงคือหลังจากนี้ต่างหากล่ะ เฮ้เสร็จฉันละวินเซนต์ การเคลื่อนไหวของเขาชัดเจนเกินไป ต่อให้ไม่มีข้อมูลจากจูเลียนฉันก็ดูออก เขามั่นใจในการป้องกันมากเกินไปเลยไม่สนใจการโจมตีของคู่ต่อสู้เลยแม้แต่น้อย ข้อแรกดาบใหญ่น่ะไม่ได้มีไว้แทงหรอกนะ บ้าน่ามันสามารถปัดการโจมตีของฉันได้งั้นเหรอ ไม่มีทางที่การโจมตีของฉันจะถูกมองออก นอกจากว่าคนคนนั้นจะอยู่ในระดับที่สูงกว่าฉัน ครั้งที่สองแล้วนะ ไอ้บ้านี่ แค่เก่งขึ้นมานิดหน่อยก็อย่าอวดดีให้มากนักอย่า เลวานใช้มือทั้งสองข้างเหวี่ยงดาบยักษ์เข้าใส่วินเซนต์อีกครั้ง แต่ทว่าก็ถูกวินเซนต์สกัดการโจมตีและจับทุ่มลงพื้นอย่างแรง ครบ3ครั้งแล้วนะ ต่อไปก็ถึงตาของฉันแล้ว แกทำได้ยังไงกัน จูเลียน ฉันจะรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับนายรวมถึงพ่อของนายด้วย